จ้า
วันที่ สิบหก เมษายน คุณนายตุ๊ต๊ะทำมะม่วงแผ่นตากอีกแล้ว
ครับท่าน
มะม่วงเยอะ พี่หมอกก็มาให้กำลังใจ ได้ยินเสียงพี่หมอกไหม พี่หมอกให้กำลังใจอยู่ข้างล่าง ร้องเหงียวเหงียวอยู่ แม่ วิธีการทำมะม่วง กวนๆมาตอบพี่หมอกให้กำลังใจอย่าเลย ค่อยๆทำไป โอเคนะครับ มีทุกวัน ตอนนี้ตากไว้ กิน แดดอ่อนๆ
เสบียง เสบียงยามยาก
อีกโต๊ะนึง ตากทีละโต๊ะ โอเค ขอให้โชคดีทุกคน วันนี้ถ้าเป็นปกติหวยจะออก